เจ้าเป็นสาวแต่บ่เคยป่านมือชายใดเจ้าบ่สาวธรรมาดาสาวสิิง<อ>เป็นแม่บ้านที่นี่เจ้าอยู่มาสี่วันแล้วเจ้า<อ>จะมาทำความสะอาดหรือจะมาล้างปอผีฟ้าเหรอ มาทางนานใช่ไหมอ๋อใช่เจ้าเป็นคนไหนเนี่ยเป็นคนเหนือเจ้าอ๋อคนเหนือเหนือเชียงใหม่เชียงรายเหนือขอนแก่นไปนิดหน่อยเจ้าพูดอดเจ้าพูดเหนือได้อะอ๋อพ่ออ๋อพ่อเป็นคนเหนือพ่อเป็นคนยะโสธรพ่อเป็นคนยะโสแม่แม่อ๋อแม่เป็นเอื้องเหนือแม่เป็นคนกาลสินเจ้า ชื่ออะไรล่ะเอื้องดอยเอื่องดอยเอื่องดอยในตกุลเอื่องดอยขมอยมุยมาอยู่ที่นี่ต้องทํางานไม่อยากตื่นสายรู้ไหมรอนตื่นตีห้าเจ้าเอ้าทำไมพุ่ลงมาติดหัวอยู่เจ้ามีแต่งตัวมาทำความสะอาดเจ้ามีจุ่มือเที่ยวไม่แต่งตัวข้ามคืนเลยเนียเห สิบเ,เก้าเจ้าสิบเก้าเหรอมีแฟนยังไงยังมีเจ้าสิงอยู่เจ้าที่รูปร่างก็น่าสิงหรอก รุ่นเด็กที่นี่น่ารักสีไดมาเรียนมันต้องการเรียนเก่งก็งการแต่งตัวฝ้าใสาหรือเปล่าเนี่ยฝ้าใสาตอนอยู่ดอนและตอนนี้ชื่อตอนนี้กรุเทพชื่อ, Lucy. อลูซี่ครูคะเื่อไหร่จะปิดเทอมคะอีกสามเดือนครับผม เปิดเนมะื่อว,วานก็เปิดเทอมอย่างปิดเทอมแล้วคุณเปิดว,วันเดงลูกเอาวันนี้คุณคุณแม่หรือคุณพ่อมาส่งคะมาเองค่ะนัองว่าเมมาค่ายขึ้นนี่เหรอคะไม่ขึ้นแม่ไงหนูขางข้างล่าง กระแกมบุกมีคนมากดไลค์เท่าไหร่นะลูก400